วิธีการตั้งค่าเครื่องซีลสุญญากาศรุ่น DZ 400 และ 500 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเปิดเครื่องด้วยเบรกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอจะขึ้นประมาณนี้ครับ วิธีการตั้งค่ามีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับผม อย่างแรก ค่า vacuum หรือก็คือเวลาในการดูดอากาศของเรา กดเข้าไปที่ปุ่ม vacuum ครับ ไฟจะขึ้นที่คำว่า vacuum พอดี หน้าจอจะเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ จะมีหน่วยเป็นวินาที ให้เราตั้งได้ตามต้องการได้เลยครับผม ดูดแน่นมาก ดูดแน่นน้อยอยู่ที่จำนวนวินาทีครับ หลังจากตั้งเสร็จแล้วเรากดปุ่ม vacuum เหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้ง หน้าจอจะกลับมาเป็นหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นตั้งเวลาในการซีลโดยการกดปุ่มที่ 2 ที่เขียนว่า sealing ตัวนี้เวลาในการซีลจะอยู่ที่ เราต้องการตามเนื้อถุง ความหนาของถุงแล้วก็ประเภทของถุงแต่ละชนิดนะครับ ถ้าเป็นถุงสุญญากาศซีล3ด้านถุงลายนูนเราจะใช้กันอยู่ที่ 1.8 วินะครับขึ้นไป หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่ม sealing เหมือนเดิม นะครับ ตัวสุดท้ายครับให้เรากดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกัน ปุ่ม vacuum กับปุ่ม sealing นะครับ ไฟจะลงมาที่คำว่า constant temp ตัวนี้จะเป็นการตั้งหน่วงฝานะครับ ค่าแนะนำที่ทางร้านแนะนำจะอยู่ที่ 3.5 วิขึ้นไป นะครับ ตัวนี้คือเวลาในการหน่วงฝาเพื่อให้รอยซีลของเราแน่นยิ่งขึ้นนะครับยิ่งนานยิ่งแน่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วกดอีกหนึ่งทีปุ่มใดก็ได้ นะครับแล้วก็กดออก ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตั้งความร้อนของตัวลวดทำความร้อนนะครับ ให้เราอยู่ที่ middle ตลอดนะครับผม เสร็จแล้ว เราวางของขึ้นบนแถบซีล โดยการเปิดเหล็กนี้ขึ้นก่อนนะครับ วางปากถุงให้พ้นจากแถบซีลออกมาหน่อยนึง นะครับ แล้วเราปิดเหล็กลง เพื่อไม่ให้ถุงมันขยับตอนเครื่องทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา โดยการปิดลงไปกดนิดนึงครับให้ฝาดูดแล้วเราปล่อยมือ เครื่องจะทำงานครับ หลังจากเครื่องทำงานเสร็จแล้วฝาจะเปิดให้เราเองนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปดึงฝาขึ้นหรือทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ